สวัสดีครับ ร้านนัสราลมของสะสมนะครับ ก็วันนี้จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ตามรายการนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมา นำเสนอเหรียญอันนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทรับซื้อราคา สองร้อย ถึง สี่ร้อย บาท เป็นยังไง นี่ตัวนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ อันนี้ รับซื้อเหรียญละ สองร้อย ถึง สี่ร้อย บาท เหรียญที่รับซื้อ สองร้อย บาทนะครับ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตัวนี้ช่อฟ้าสั้นนะครับ อันนี้ก็สั้นนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ถ้าปี สองเก้า ช่อฟ้าสั้นตัวนี้รับทางร้านรับซื้อเหรียญละ สองร้อย นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ แบบนี้ อีกบล็อกหนึ่ง ปี สองเก้า เหมือนกัน แต่เป็นช่อฟ้ายาว ตัวนี้นะครับ รับซื้อ สี่ร้อย บาทครับ หรือถ้าสวยๆก็ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ สองเก้า เหมือนกัน แต่ว่าช่อฟ้าสั้น อันนี้ สองเก้า เหมือนกัน เห็นไหมครับ ช่อฟ้าตัวนี้จะยาว นี่นะครับ ช่อฟ้าตัวนี้จะยาว ตัวนี้จะมีราคากว่านะครับ อันนี้รับซื้อ สี่ร้อย นะครับ เริ่มต้น อันนี้รับซื้อ สองร้อย นะครับ เริ่มต้น ช่อฟ้าสั้น แต่ว่า อันดับแรกหาให้เจอก่อน เป็นปี สองเก้า ถ้าเป็นปี สองเก้า แล้วทัก ทักผมมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้ ทัก ไอ ดี ไลน์ มาเลย ส่งรูปมาเลยว่าผมเจอปี สองเก้า นะครับ แล้วผมก็จะดูให้ว่ามันเป็นบล็อกไหน แล้วก็จะได้ประเมินราคากัน กรณีที่เพื่อนๆอาจจะไม่แน่ใจนะครับ ก็ส่งรูปมาดูก่อน ส่งรูปถ่ายชัดๆนะครับ ส่งมาให้ผมดูปี สองเก้า แล้วผมจะดูให้ว่าเป็น บล็อกช่อฟ้าสั้นหรือยาว ถ้าเจอนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้มาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้นะครับที่ไลน์ เน้น เน้นให้ส่งรูปมาที่ไลน์นะครับ เพราะถ้า Facebook ส่งข้อความไปบางทีเฟซไม่แจ้งเตือนนะครับ ข้อความแชทมันไม่เด้ง ผม ผมอาจจะไม่เห็น นะครับ เพื่อนๆแอดไลน์มาอาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่าตอบแน่นอน ไลน์จะตอบกลับได้เร็วที่สุด เร็วกว่า Facebook ก็เลยแนะนำให้แอดไลน์กันมานะครับ นี่ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ มีราคานะครับ จาก หนึ่ง บาทเพิ่มเป็น สองร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกต ครับ ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท แบบนี้นะครับ รุ่นแรก ที่ออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ ปี สองเก้า นี่ ปี อื่นๆยังไม่มีราคานะครับ <coughs> นี่นะครับ ครับ ก็อย่าลืมสังเกตนะครับ ถ้าเจอก็ส่งรูปมาได้เลย รับซื้อแน่นอน สวัสดีครับ